ผมกับพ่อมาถึงแล้วนะ
อีโง่
ไม่เจอกันนานมีหลานให้พ่อแล้วเหรอ พ่อดีใจด้วยนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
พ่อขอจับหลานหน่อยได้ไหม
เอออย่าดีกว่าค่ะ
เอ้าทำไมล่ะ
เออช่วงนี้ลูกหนูเตะอะค่ะกลัวเขาจะเตะคุณพ่อ
เอาเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วไป
ไปครับเราไปกินข้าวกันดีกว่า
อึดอัดชิบหายเลยไอ้อีพ่อก็มาทำไมไม่รู้ตอนนี้
เอ้า แล้วนี่เมียแกไปไหนอะ
อ๋อน่าจะไปของในครัวมั้งครับ
เหรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะไปช่วยเมียแกดีกว่า
ได้ครับ
เอ้า เขาอยู่ไหนของเขาวะ
ร้อนก็ร้อน มาแล้วค่ะ
หายไปไหนมาตั้งนานคุณพ่อผมไปตามก็ไม่เจอเนี่ย
เอ่อพอดีฉันไปเข้าห้องน้ำมานะคะฉันปวด
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะ บาสคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะหน้าซีดเชียว
อ๋อไม่เป็นไรหรอกผมไม่ค่อยสบายอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอขับรถไปซื้อยาก่อนนะ
แต่บ้านก็มียานี่
โอ้น่าคุณอยู่กับพ่อผมไปก่อนนะ
บาสคุณลืมไปแล้วเหรอวันนี้วันอัลตราซาวด์ลูกคุณอะ
โหผมขอโทษนะวันนี้ผมติดธุระจริงๆอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะเนี่ยลูกคุณก็ใกล้คลอดแล้วด้วย อ่ะ นี่รองเท้าพ่อคุณนี่ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปหวัดดีพ่อคุณก่อนนะ
เออเดี๋ยว กูตายแน่เลยถ้าพ่อกูรู้ว่ากูมีเมียแก่ขนาดนี้
คุณพ่อทำแบบนี้ทำไมคะ
ฉันต้องถามเธอมากกว่า ว่าทำไมเธอถึงหลอกลูกชายฉันว่าเธอท้อง
ก็ฉันอยากจับลูกชายคุณ ก็ลูกชายคุณน่ะ ทั้งหล่อ ทั้งรวย บาสเนี่ยได้เชื้อพ่อมาเต็มๆเลยนะคะ
ฉันหล่อ ฉันรู้ ขอบใจ
เอางี้ไหมคะ เราสองคนมาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ
เอาสิ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอมีซัมติงกับเธอ เพื่อแลกกับความรัก
ได้สิคะ รออะไรอะ
นี่พ่อคุณเหรอบาส แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
เมียลูกชายผมเอง ทำไมเหรอ
บาส
เออผมขอโทษนะ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่บาสอย่าบอกนะว่าอีแก่หนังยางนี่เป็นเมียแกอีกคน และแถมยังท้องอีก ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ว่านิว มันไม่ได้ท้อง
ฮะ นี่คุณไม่ท้องเหรอ อืมไอเมียชั่ว มึงกล้าหลอกกูได้ไงวะ
ก็สมแล้วล่ะ แกหลอกฉันก่อน กรรมตามสนองติดจรวดเร็วจริงๆ ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อ
เดี๋ยวนะ แล้วที่สองคนนี้ไปรู้จักกันตอนไหนเนี่ย
บาสแกน่ะมันโง่ ลูกสะใภ้ของแกคนนี้เขาวางแผนมาตั้งนานแล้ว
โถ่ย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ